สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม Trainer นะครับ ที่ใช้ในการโกงเกม pes 2017 นะครับผม มาดูกันว่าจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ใช้ทำอะไรได้บ้าง โอเค มาดูกันเลย ถ้ากดเลขหนึ่งก็ก็จะเป็นการเพิ่มสกอร์ให้ฝั่งทีมของเรานะครับ ถ้ากดเลขสองจะเป็นการเพิ่มสกอร์ให้ฝั่งตรงข้าม เลขสามถ้ากดไปก็จะพลังค่าเหนื่อยไม่ลดนะครับ ให้กลับเป็นปกติก็กดเลขสามอีกทีหนึ่ง เลขสี่ถ้ากดก็จะเป็นการหยุดเวลานะครับ ก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นตลอดเลยนะครับผม เลขห้าถ้ากดก็จะเป็นการเพิ่มเวลาไปสิบนาทีครับ เลขหกจะเป็นการลดเวลาไปอีกสิบนาที ส่วนเลขเจ็ดกับเลขแปดอันนี้ยังไม่รู้ว่าใช้ในการทำอะไรครับผม เพราะว่าพยายามลองกดดูแล้ว แต่ยังหาไม่ได้ว่ามีประโยชน์ในการทำอะไร ถ้าใครรู้ก็แนะนำมาครับผมในหัวข้อนี้เจ็ด เจ็ดกับแปดนะครับ ส่วนเก้าจะเป็นการเพิ่ม speed ในการเล่นเกมนะครับ จะเป็นเพิ่มให้เกมเร็วขึ้น เพิ่มความเร็ว โอเค แต่ถ้าอยากปิดการโกงทั้งหมดนะครับ ให้กดที่ปุ่ม Home นะครับ ก็ไม่อยากแนะนำให้โกงครับ เพราะว่าจะทำให้ความสนุกในเกมลดลงไปครับ โอเค หากไม่อยากพลาดการอัปเดตในครั้งต่อไปนะครับผม กด Subscribe ไว้ได้ครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ